สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ วันนี้มีมอเตอร์ไซค์มานำเสนอหนึ่งคันนะครับ Honda Rebel สามร้อย ครับ ปี สองพันสิบแปด ครับ ใช่ไหม อ่า ถูกต้องครับ ปี สองพันสิบแปด ครับ คันนี้ปี สองพันสิบแปด ครับ รถสวยครับ ไมล์น้อยครับ ดูสิฮะ เฮ้ย อันนี้กด กดซูมไว้ใช่ป่ะ ตรงไหน โอเค เมื่อกี้ซูมไปนิดนึงนะ โทษทีครับ โอเค มาดูกันต่อครับ เนี่ยครับ เป็นไงครับ วิบวับ วิบวับ ที่เงาขนาดนี้ลงแว็กนะฮะ <laughs> จริง จริงๆรถใหม่อยู่แล้วฮะ ใหม่สวยครับ แต่ให้ น้องๆลงแว็กให้นะครับ เลยฉ่ำ ฉ่ำว้าวเลยครับ เนี่ยครับ สภาพดีผมมุดให้ดูอย่างนี้เลยครับ ยางหน้าหลังเหลือเยอะเลยครับ คันนี้ไม่วิ่งแค่ ห้าพัน นะครับ ชมด้านนี้ต่อ เนี่ยฮะ ไม่วิ่งแค่ ห้าพัน นะครับ ห้าพันสามร้อย ครับ โอเค เดี๋ยวฟังเสียงกันดูครับ เดี๋ยวให้ดูตามสวิตช์ต่างๆนะครับ ไม่มีรอยเลยครับ เหมือนใหม่จริงฮะ คันนี้เหมือน จะพูดยังไงดี เหมือน เหมือนซื้อไปในราคาแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของตัวรถนะฮะ คือรถเนี่ย ไม่น้อยอยู่แล้ว ใช้งานน้อยนะครับ ยิ่งมีโควิดเนี่ย พูดกันตรงๆว่าพี่ๆเพื่อนๆเนี่ย อย่างที่รู้กันครับแทบไม่ได้วิ่งไปไหนเลยครับ คันนี้ก็ได้ไม่น้อยครับ สวยใสสภาพดีครับ ราคา หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คุ้มครับ คุ้มแค่ไหน ลองดูครับ โอเค ฟังเสียงกันดูครับ เสียงฝนอาจจะดังนิดนึงนะครับ สนใจก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ครับ ศูนย์ เจ็ด แปด หก หนึ่ง หก เก้า นะครับ หรือเข้าไปชมที่เพจ คามาโลเชียงใหม่นะครับ คามาโล C A M A R O เว้นวรรคเชียงใหม่ภาษาอังกฤษนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม